วัสดีครับผู้ผมในช่องการเกษตรนะครับ วันนี้พามาอัปเดตเมลอนพันแสนหวานนะครับ มาดูกันว่าลูกจะโตขนาดไหนนะครับ ก็อายุการเก็บเกี่ยว เดือนธันวานะครับ วันที่ประมาณ 12 นะครับ 12 ธันวานะครับ ก็ลูกก็เริ่มโตนะครับ ผมก็ได้สลักชื่อนะ มาดูกันว่า เป็นยังไงนะครับ พันแสนหวาน อันนี้ พลายแซมสันนะครับ ลูกก็เริ่มมีลายนะแตกลายแล้วนะครับ พันนี้ลูกก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ น้ำหนักเฉลี่ยจะอยู่ที่ 1.2 กิโลนะถึง 2 กิโลกรัมนะครับ โอ้โอ้ no no nano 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 มาดู ช่วงนี้ก็ ดูแลอย่างดีนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อ่อนแอนะครับ ต่อโรคและแมลงนะครับ I love you ครับก็สังเกตนะครับ ที่ใบนะครับ ดูว่ามีเพลี้ยไฟหรือว่าไรแดงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ศัตรู อีกชนิดหนึ่งก็คือ ราน้ำค้างนะครับ เป็นโรคยอดฮิตของเมลอนนะครับ ทั้งโรคทั้งแมลงนะครับ เอา มดนี่ก็เป็นพาหะของการนำเพลี้ยเข้ามานะครับ มดคาบเพลี้ย เข้ามาดูดน้ำเลี้ยงครับ เพลี้ยก็จะให้น้ำตาลกับมดนะครับนี่เป็นการอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพานะครับ พามาดูเราต้องสำรวจดูดีๆนะครับ ดูทุกใบนะครับ ดูทุกใบทุกกิ่งทุกก้านทุกต้นนะครับ นี่ ต้นนี้นะเอาไว้ลูกหนึ่งอันนี้ลูกฝาก เด็ดออกนะครับ ออก เด็ดออกเพื่อที่จะไม่ให้แย่งอาหารนะครับ อีกลูกหนึ่ง อันนี้เอาไว้2ลูกนะครับ ลูกมีขนาดไล่เลี่ยกัน2ลูกนะครับ เอ๊ะเขียนชื่อไว้ตรงไหนเนาะ เขียนชื่อไว้แล้วลืม ก็มาดูฝั่งนี้ ตามหาบัวบานกันนะครับ ผมเขียนน่าจะเขียนไว้ตรงนี้แหละ นี่เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้โห อันนี้ ลายแบบนี้นะ ได้รับน้ำมากเกินไปนะครับ นี่ ลายก็เลยแตกออกแบบนี้นะปกติจะแตกแบบนี้นะครับ แตกละเอียด อันนี้แตกยาวนะครับ แตกนอก อันนี้ก็ ห้อยผลได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่ห้อยผลเนี่ยขั้วตรงนี้มันจะหลุดนะ หลุดก็เสียหายนะ ครับหมดหน้าฝนแล้วนะ อากาศก็ ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผม สังเกตดูใต้ใบนะ ถ้าเกิดว่ามีเพลี้ยมีอะไรก็ นะ แล้วก็จะได้กำจัด ออกทันท่วงทีนะ อันนี้ก็ คือ ผลของราน้ำค้างนะครับ ทำลายเนื้อเยื่อใบ ราน้ำค้าง เกิดจากที่โรงเรือนเรามีความชื้นสูงนะครับ การปูผ้าแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยลด พวกโรค ที่เกิดจากเชื้อรานะครับ เพราะว่าจะไปบล็อกความชื้นนะ ที่อยู่ ในดินไม่ให้ระเหยขึ้นมานะครับ ทีนี้การเกิดโรคราน้ำค้างก็น้อยลงนะครับ การให้น้ำก็เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราให้ใกล้โคนเกินไปนะครับ ต้นอาจจะเน่าได้นะครับ นี่ ถือว่าสูงมาก ประมาณ2 เมตร ประมาณ2 เมตรได้นะ เริ่มใหญ่แล้ว ปริมาณน้ำที่ให้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็ เราอาจจะให้วันเว้นวันก็ได้นะครับ หรืออาจจะให้ทุกวันในวันที่อากาศร้อนนะครับ ก็ ให้สังเกตที่ดินนะครับ ดินชื้นก็ไม่ต้องให้นะครับ นี่มาดูโรคราน้ำค้างนะครับ ถ้าเป็นหนักก็คือเอาไม่ได้นะครับ เอาไม่ได้เลย นี่นะ อันนี้คือราน้ำค้างนะครับ นี่นะ นี่ฮะราน้ำค้าง อันนี้เกิดขึ้นที่ขอบโรงเรือนนะครับ เนื่องจากฝนสาดเข้ามา วิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็คือ ตัดใบออกนะครับ เพื่อไม่ให้สปอร์นะสปอร์ที่อยู่นี่นะ กระจายไปยังต้นอื่นนะครับ อันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาที่ ปลายเหตุก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไตรโคเดอร์มามาฉีดนะครับ เป็น ไตรโคเดอร์มาก็คือเชื้อรานะครับ เชื้อราดีนะครับ ที่กินเชื้อรา ไม่ดีนะครับ โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ในช่องงานเกษตรด้วยนะครับผม สวัสดีครับ